ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
กระทรวงวัฒนธรรมจัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสาม ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชน และเครือข่ายทางศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม จัดงานใต้ร่มพระบารมี สองร้อยสี่สิบสาม ปีกรุงรัตนโกสินทร์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใน สาม พื้นที่ค่ะ ประกอบด้วย อุทยาน หนึ่งร้อย ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร และวัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร เพื่อร่วมเฉลิมฉลองเนื่องในวาระครบรอบวันคล้ายวันสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ สองร้อยสี่สิบสาม ปี และเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งพระบรมราชวงศ์จักรี โดยนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ได้ขอเชิญชวนประสบกนิกรชาวไทย ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ตลอดจนน้อมนำพระราชดำริแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ จะทำให้เด็กเยาวชนและประชาชนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ การสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ และความภาคภูมิใจในความเป็นคนไทย รวมทั้งส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สร้างอาชีพและรายได้สู่ประชาชนและชุมชน และช่วยส่งเสริมเศรษฐกิจชาติค่ะนอกจากนี้ค่ะ องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขสมก.ได้จัดรถโดยสารเพื่อให้บริการประชาชน ผ่านสถานที่จัดงานณอุทยาน หนึ่งร้อย ปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จำนวน สี่ เส้นทางดังนี้ค่ะ สาย ห้าสิบสาม วนขวาเส้นทางวงกลมเทเวศสนามหลวง สาย หกสิบเจ็ด เส้นทางเซ็นทรัลพระรามสาม วัดเสมียนนารี สาย เจ็ดสิบสาม เส้นทางหมู่บ้านเอื้ออาทรบึงกลุ่มสะพานพุทธ และสาย เจ็ดสิบสาม เส้นทางสวนสยามสนามกีฬาแห่งชาติค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช